มื้อนี้ได้หยังกินล่ะ
ลาบหมู มื้อนี้ ลาบให้เสี่ยแก้วยายนางกิน
บ่
โอ้ย มันต้องเติมก่อน เบิ่งสิเติมให้ โอ้ย
ตัวเก่าอีกแล้วบ่เหี้ยนี่
บ่แม่นแนวเด้นี่
โอ้ ตัวนี้คือเปลี่ยนสี
มันต้องเติม ว่ะ มันต้องเติม มันสิ
ว่ามันคือเปลี่ยนสี
ผสมเสีย 11 โตเนาะ
โอ้ โดบ่รู้ลม มึงตั้งละงานนี่ มื้อแลงเนาะ มื้อบ่มีหม่องเที่ยวเด้อ
หานางมาให้นี่เด้อ
นี่แหละนี่ นางนั่งอยู่นั่นนี่ โอ้ บ่แม่นสิลูกกลางเดือกเด้อ ปีกติล่ะ นั่น เขาลิ้นไว้ให้แล้วนั่น
โอ้ย มันมาดูแฮงเลย
โอ้ย บ่ดูบ่ดีดอก เอา เอ้ย เออ
ของแฮงเว้ย
นี่มา มีการก้อยอีกพูด เอา เอา เทปคุณนี่เขาทาเว้ย เฮ็ดอาหารมันแซ่บๆเด้อ บ่แม่นแต่ว่าสิเมาเด้อ
ตอนแรกว่าสิเปลี่ยนอาหารเอาหนู
มันเป็นหยังมัน
เขาเอาหนูไปแก้วกับยายนางสิกิน
กินบ่ได้ อ๋อ
ก็เลยย่านเพิ่นจ่อยกัน
เนี่ย มันเจ้าโทรมา เจ้าคือบ่ว่าเนี่ยนี่ เจ้าคือว่าหนูเขาลกขน โอ้ หนูเขาลวก
ตอนหมูเนาะ มีแต่ เอ้ย
บ่ดอกหนูเขาลวกเพิ่นเอาบ่แซ่บ บ่ได้ลด บ่ได้ลดเอง
ยายมาแก้วกับยายนางจ่อย
มีดนี่เขาแฮงเลยบางทีพูด
รับตาหั่นได้บ่
เออ
ได้อยู่แต่ย่านมือขาด
มันสิขาวตัวบ่ขาวก็เอาหินมาขีดขีดขีด มันสิขาว นี่นั่นบ่ว่าง
นี่ล่ะครับ ที่ผมถ่ายทำลงทุกวันนี่ล่ะ บ่ทันมีเมีย นี่ล่ะ เชฟเบิ่งหน้าไว้คักๆ นี่ล่ะ เชฟผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ อันอยู่ร้านอาหารดีไปแฮงยังออกมา ก็เหตุผลเพิ่นที่ออกมานั่นคือว่ามันบ่อิสระเพิ่นว่า เงินเดือนแพงอยู่แม่นบ่ล่ะ ก็ท่ามื้อหนึ่งแน่เนาะ แต่ว่าเงินเดือนแพงอยู่ แต่ว่ามันบ่อิสระ
ไปไสมาไสบ่ได้
นี่ล่ะ
อยู่แต่ครัว
เมียก็บ่มี เพราะว่ามันบ่มีโอกาสได้คุยไผ อยู่แต่ในครัว
โทรศัพท์ก็บ่ได้เล่น
ปานดอกตูเนียมแหล้ว อยู่แต่ในครัว
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในครัวเด้อ
เดี๋ยวนี้อิสระแล้ว
ซุมื้ออยู่หนองแขม เฮ็ดพลาสติก
เป็นเจ้ามือไฮโลไฮโล เพิ่นว่าเพิ่นมีที่หมดแล้วเพิ่นนะ
พาเสี่ยแหลง
ไผก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
พาเสี่ยแหลง
เดี๋ยวนี้มีแต่เล่นแต่ไก่กับเมา
พาเสี่ยแหลงไปเต้นอยู่ไสบุญ
เพิ่นไปเต้นอยู่อันหนองแขม
วัดหนองแขมเหรอ
เออ งานอิหยังดอก เพิ่นพากันไปเต้น มื้อนี้เพิ่นก็สิลาบหมูครับมื้อนี้ ลาบหมูแซ่บๆ เพิ่นว่า เพิ่นคิดเมนูมาลาบหมูมื้อนี้ อันเอาหมูมาก็ เอาหนูมาก็ย้านบ่มีคนกินนำ ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมู
ยายนางก็สิต้มกินสิต้มมาม่าบักแก้วก็สิต้มมาม่า
บัดตอนเกี่ยวเขาคือไรครูขึ้นคากเทเนาะ
กูบ่โคอะไรกูเป็นไหน ถ้ามึงได้มึงอย่าให้ไปเดี๋ยวเอามาให้กูเด้อคันให้เข้านั้นไปกูบ่ได้กินนำเพิ่นว่า
ให้เขาพุทธลาบ่ พุทธลาก็เอาไปกินกับเมียมันเสย
ข่อยกำคอไว้เบิ่งเบิ่งเสียนให้เบิ่งบ่ต้องมาเฮ็ดดอกว่าข่อยเฮ็ดเป็นดอกว่า คันแม่นเฮาปล่อยเพิ่นมันก็เอาเลยนะ
เสียคำหลาบ
ข่อยก็บ่ให้แล้วข่อยกำมาอั่นตะพันถือถุงมาใส่อ้าวถุงมาใส่นี่เพิ่นว่า
เยอะ
ถ้าเราได้เราก็ไปออมอยู่เฮียนเรา
ประเภทหั่นนี่หั่น
คันแม่น
ของหั่นแป๊บเดียว
ได้เนี่ยเราได้กินถ้าแม่นเท่านั้นได้แล้วเราเฮ็ดกินยามมื้อคืน
ห่วยเฮ็ดกินอยู่เฮียน
กินกับลูกน้องเรา
เฮ็ดกินอยู่เฮียนคอยเอาไปส่งลูกส่งเต้าเนาะย่านคนข้าสิเฮ็ดอยู่พุ่นก็ย่านคนเฮ็ดหลายก็ย่านบ่อิ่ม
เราไปเบิ่งรถเกี่ยวใหม่อยู่เด้อ แล้วสิออกอีกมันบ่คู่กันแล้วอะ เราไปเบิ่งไว้อยู่แล้วสิเอารถอุ้มมาเลยแล้วอะ
อุ้มมันต้องมีรถแก่ให้เขา
แล้วก็รถ10 ล้อแล้ว
แก่ให้เขา
บ่ต้องแก้ก็ได้อุ้มบ่ต้องแก้
อุ้มแล้วมาเทในร้าน
เทกระสอบก็ได้ อุ้มมาเทใส่กระสอบก็ได้
มันซ่ามันซ่า
บ่ซ่าแล้วบ่ยแดงเขาเห็นนั่นเขาเกี่ยวอะไรแบบ900
อุ้มแล้วมาเทใส่รถรถเอาไปเทดับ
เราไปเบิ่งอยู่รถ
นี่ให้เรามาซื้อรถดำอยู่นี่
แป๊บเดียวขนาดบ่ทันพอใดละหั่นนี่ก็ว่าเซฟของอีหลี
ซื้อรถอีแตนอีแตนนี่ดำได้นี่ออกจากแก่เขาแล้วก็ไปดำแก่แนวอื่นมาดำแก่ดินก็ได้
แก้ดินบ่ได้ดอกบ่แห้ง
แล้วบางคันใส่เครื่อง
เพิ่น
บาง
บ่ทันอันนี้อยู่เด้อครับเด้อบ่ทันได้กางเต็นท์อยู่มื้อนี้กำลังเข้ามาเพิ่นก็มาเฮ็ดเลยนี่บางทีพุ่น
บางคันนั้น
นี่ล่ะหม่องพักหม่องอยู่หม่องเซา
รถหกล้อ
มื้อนี้เปลี่ยนหม่องอยู่อยู่อันดอนเจดีย์ครับมื้อนี้ นี่แหละครับ
เพิ่นว่า
นี่
คันสี่หกเจ็ด
หม่องพักใกล้ๆนี่ล่ะ
แต่จะเว้าตั้งแต่ดำมันก็บ่แห้งเนาะแก ตั้งแต่ดำก็บ่แห้งยังถือว่าหกเจ็ดหมื่นอยู่
นี่แหละครับ วิถีชีวิต ใครเนี่ยจะมีพ่อครัวมาอยู่นำ ผู้ใดโสดก็ติดต่อมาได้ทางบ่าวโดมสีเกตเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นให้ เอาโสดอีหลีเลยได้เพิ่นว่า มีพันธะก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าบ่มีผัวแม่นบ่ล่ะ
เออ
มีลูกติดก็บ่ตี ขอแต่ว่าจริงใจ
เฮียนก็มีให้อยู่
เฮือนก็มีหน้าก็มีเฮ็ด แต่ว่าท่านถ้ามีผู้สาวคุยกับต้นนี้สิเลิกเพราะทำนึงแต่ก็สิบ่ทันเลิกปุ๊บปั๊บแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยค่ายาก็สิขอกินตัวเว้ยเงินก็สิเขาเก็บตัวค่ายาก็สิขอ
นี่อาชีพเพิ่นนี่ล่ะอาชีพเพิ่นสนใจก็มาเป็นแม่บ้านแม่เรือนนั่นมาถือเงินให้เพิ่นได้เด้อครับเด้อ นำเงินคู่มือ
จักสิน้อยสิหลายบ่ฮู้ตัวนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโดมสีเกตน้ำนี้นะครับเด้อ
ก่อนไปยังตี
ขอบคุณครับที่รับชม